ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า จากนี้ไปเนี่ยหลายๆคนก็คงอยากจะเห็น การพัฒนาตนเองหรือว่าอยากจะ รู้แนวทางว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรถึงเราจะสามารถ แข่งขันแล้วก็สู้ แล้วก็สามารถที่ทำให้เรามีความรอดปลอดภัยในสังคมปัจจุบันในสถานการณ์โควิดนะครับ เอาละครับวันนี้ผมอยากจะพูดเนื้อหาเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับหลายคนเนี่ยก็คงได้ยินได้ฟัง จากเนื้อเรื่องที่คราวที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องคำว่า new normal นะครับ new normal เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็น ถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยก่อนนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เกิดขึ้นใหม่ นะครับเมื่อก่อนเราบอกว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับหลายท่านผู้ชมอาจจะงงๆกับคำนี้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเราบอกว่าเอ๊ะ เราพูดถึง คนใส่หน้ากาก นะครับ เดินไปไหนเนี่ยคนก็คงจะ สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ใส่หน้ากาก มันเป็นเรื่องไม่ปกติ แต่วันนี้ถ้าท่านไม่ใส่หน้ากากมันเป็นเรื่องไม่ปกติสำหรับคนที่เห็นแล้วแต่ถ้าท่านใส่หน้ากากเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นสังคมเนี่ยมีเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องปกติที่สังคมยอมรับแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า จากการที่ มีคนได้คิดนะครับก็คือในบิลครอสเนี่ยนะครับ เป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็น นักตราสารหนี้นะครับก็ได้คิดว่าเอ๊ะเริ่มต้นจากในอดีตเนี่ย หลายปีที่แล้วเนี่ยก็พูดว่า ในอดีตเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ย GDP ก็เติบโตนะครับยกตัวอย่างเช่นเราพูดถึง GDP จากจีนเนี่ยถ้าเมื่อก่อนจีนเนี่ยก็จะเห็นว่า GDP ของประเทศเนี่ยอาจจะ สูงถึง2ดิจิตก็คือร้อยละ10ร้อยละ10กว่ามั่งอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวนี้จีนก็เริ่มยอมรับแล้วว่าคงไม่สามารถจะทำแบบเดิมได้ด้วยเศรษฐกิจที่ต้อง ลดตัวเลขลงมาแล้วก็ ทำให้ตัวเลขเนี่ยเป็นอะไรที่ยอมรับกันได้และเสถียรภาพมันเป็นเรื่องปกติใหม่ก็คือทำให้ตัวเลขเนี่ย น่าจะอยู่ที่ร้อยละ7หรือร้อยละ6และตอนนี้โดยสถานการณ์ปัจจุบันหลายประเทศนะครับถ้าเมื่อก่อนเรานึกถึง GDP โลกเนี่ยเราบอกว่าเราน่าจะอยู่ประมาณสัก3นะครับโดยเฉลี่ยเดี๋ยวนี้ สังคมใหม่ ใครๆก็บอกว่าโอ้ GDP ได้ร้อยละ1ก็ดีเยอะเยอะแล้วนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะมีรายได้เยอะนะครับเราก็บอกว่าเราต้องมีรายได้เดือนสัก 50,000 ถึงจะอยู่รอดแต่ขณะนี้เนี่ยสังคมสภาพสังคมเปลี่ยนไปสถานการณ์เปลี่ยนไปหลายคนบอกว่า ได้สัก 5,000 อย่างที่รัฐบาลให้ตลอดไปก็ยังพอจะอยู่ได้แล้วมั้งอันนั้นก็คือสิ่งที่สังคมยอมรับและก็เข้าใจกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่หลายคนเริ่มยอมรับในสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นที่ผมยกตัวอย่างและพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยอยากให้ท่านได้เห็นว่าคำว่า new normal ก็คือว่าการปรับตัวและ new normal เนี่ยมันมีผลอย่างไรกับสิ่งที่ สถานการณ์โลกเปลี่ยนไม่ว่าในเรื่องของการผลิตนะครับการปรับตัว งบประมาณที่ใช้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆประเทศก็ใช้นโยบายก็คือรัฐบาลเป็นผู้ลงทุนแล้วก็ใช้งบประมาณ มากมายมหาศาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และตอนนี้ยิ่งหนักไปอีกครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูตัวเลขเนี่ยนะครับทุกประเทศเนี่ยใช้งบประมาณเพื่อมาอุดหนุนแล้วก็มาเยียวยาในสถานการณ์เนี่ยทุกประเทศเลยอย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็ร้อยละ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเท่าที่จำตัวเลขเนี่ย 1.9 ล้านล้านเนี่ยก็ประมาณสัก 14% 12 หรือ 4% ผมจำไม่ได้แน่นอนแต่ประมาณนี้นะครับแต่ในยุโรปในอเมริกาก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นนะครับใช้ตัวเลขเยอะมากกว่าแล้วก็ เทียบกับ GDP ของเขานะครับ แล้วก็เอามาเป็นตัวขับเคลื่อนในตัวในการที่จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างที่อเมริกาพูดนะครับ ที่ประธานาธิบดีนะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่า วันนี้คนตายก็ตายไป นะครับแต่ธุรกิจอย่าให้ตายไปทีเดียวต้องยังให้ยงอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าตายไปด้วยแล้วมันกลายเป็นว่าทุกคนก็แย่หมดเพราะฉะนั้นเขาจึงพยายามใช้นโยบายเรื่องของการ ส่งเสริมไม่ว่าจะออก QE นะครับปั๊มเงินสารพัดหรือจะกระตุ้นนู่นนั่นนี่แจกเงินเท่าที่รู้นี่แจกกันที่ ในอเมริกาเนี่ยเขาแจกกันเยอะแยะมากมายนะครับให้คนละพันเหรียญเลยนะครับก็เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็แจกกันทันทีเลยไม่มีเลือกนะครับก็แสดงว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ารัฐมาอุดหนุนแล้วก็มันก็กลายเป็นว่าต่อไปเนี่ย ถ้าประเทศไหนไม่ได้พัฒนาหรือไม่ได้ปรับตัวยกตัวอย่างเช่นการปรับตัวเนี่ยเราจะเห็นว่าในภาวะอย่างนี้ หลายๆบริษัทเนี่ยไม่ได้ปรับตัวเมื่อก่อนนี้เนี่ยพึ่งพาการส่งออกก็ขายสินค้าที่กระจายความเสี่ยงโดยเอามีลูกค้าต่างประเทศเยอะ ยุคนี้พอแต่ละประเทศปิดตัวบ้านใครบ้านมันอะไรเกิดขึ้นครับมันไม่สามารถขายสินค้าต่างประเทศได้กลายเป็นว่าต้องพึ่งพาการบริโภคในประเทศเพราะฉะนั้นคนที่เดินทางกลยุทธ์นี้ที่มองว่าเอ้ยการทำธุรกิจเนี่ยต้องขยายพอร์ตไปในแต่ประเทศก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในปัจจุบันนั้นอย่างที่บอกว่ายุคนี้ยุค VUCA World เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วและทุกอย่างเนี่ยต้องปรับตัวเร็ว แต่มาดูหลายๆธุรกิจนะครับที่เขาใช้เทคโนโลยีแล้วก็ based on เทคโนโลยีเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น Microsoft นะครับ Google หลายๆบริษัทนะครับโดยเฉพาะโปรแกรมที่เราใช้เนี่ยอย่าง Zoom เนี่ยในภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับหลายๆบริษัทแย่ลงไปแต่บริษัทที่มีระบบแล้วก็วางรากฐานของการทำธุรกิจอยู่บนเครือข่ายเทคโนโลยีปรากฏว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเติบโตขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะเห็นว่าการปรับตัวการวางแผนในอนาคตเป็นเรื่องสำคัญ ผมพูดกรอบอย่างนี้เพื่อให้หลายคนนะครับได้เห็นภาพโดยรวมว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าเรายังพึ่งพาแนวทางเดิมๆใช้แรงงานเดิมๆใช้ทักษะเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า new normal ก็คือว่าในอดีตท่านอาจจะเดินไปหาผู้คนทำ face to face พูดคุยกับลูกค้า พอวันนี้เราไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้เราไม่สามารถจะคุยผู้คนได้กลายเป็นว่าเราไม่ได้ ขยายพอร์ตหรือไม่ได้กระจายกลุ่มลูกค้าไว้หลายกลุ่มหรือไม่ได้ปรับตัวในการที่จะหาลูกค้าใหม่ ท่านก็เริ่มหันมามองลูกค้าเก่าแล้วหลายคนมาบอกผมว่าลูกค้าเก่าตอนนี้ที่ไม่เคยคุยก็คุยอ๋อแน่แล้วครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าคนไม่ได้มีอะไรคุยตอนนี้ไม่รู้คุยใครก็คุยกับคนที่รู้จัก กลายเป็นว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะพูดคุยกับใครก็เป็นเรื่องที่ปกติ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนไปคุยใครก็ปกติหรือบางทีก็ไม่อยากคุยแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ย ท่านจะรู้สึกว่าโอ้พออยู่บ้านนานๆเหงาอยากคุย วันๆไม่รู้ทำอะไรก็กดมือถือ ก็ได้ยินเสียงก็อาจจะใช้วิธีการ ทำ วิดีโอไลฟ์ไปนะครับหรืออาจจะแชทกันนะครับวิดีโอแชทกันไลน์บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ขณะนี้หลายคนก็ได้อรรถรสของการสื่อสารแบบไม่เห็นตัวเป็นๆนะครับวันนี้เราจะเห็นว่าการสื่อสารที่เราอยากจะเห็นก็คือเราอยากจะไปเจอหน้าผู้คนเราเริ่มคิดถึงกันเราเริ่มอยากจะรู้จักคนอื่นมากขึ้นกลายเป็นว่าไอ้ความเหงาเข้ามาแทนสิ่งเหล่านี้ครับมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ววันนี้ที่ผมอยากจะชี้เห็นก็คือว่าเอาอะไรล่ะครับที่เราควรจะยึดมาเป็นแนวทางที่เราจะอยู่ได้ใน3เรื่องที่ผมเคยเกริ่นมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับเรื่องแรก นึกถึงเรื่องสุขภาพต้องนึกถึงมากๆเลยนะครับถ้าเรานึกถึงสุขภาพได้ แล้วเราก็วางแผนในการดำรงชีวิตได้ว่าอยู่อย่างไรถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยไม่ใช่ว่ากลัวโรคห่วงสุขภาพไม่กลัวว่าจะไปติดโรคนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ดูแลสุขภาพปรากฏโรคอื่นเข้ามาแทรกอีกดังนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วถ้าดูแลสุขภาพต้องทำอย่างไรสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สังคมปัจจุบันเนี่ย ให้ความสนใจนะครับ เมื่อครู่เนี่ยเราได้คุยกันว่าเห็นไหมครับว่าธุรกิจวันนี้หลายคนบอกว่าโอเค สังคมเนี่ยเท่าที่ผมดูตัวเลขนะครับบอกว่ามิถุนาเนี่ยจะมีคนตกงานอีกเยอะเลยนะครับเพราะบริษัทหลายบริษัทก็เลิกจ้างคน เมื่อคนตกงานและอะไรเกิดขึ้นไหมครับมันเป็นโอกาสครับเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะ นั่นเป็นวิกฤตไหมณขณะนี้แต่จริงๆบอกได้เลยครับว่ามันเป็นโอกาสเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนพอเขาอยากได้เนื้องานเขาอยากได้ทำงานเขามองไม่เห็นอะไรนะครับ และการทำธุรกิจที่เข้ามาแล้วก็ต้นทุนต่ำที่สุดก็คือธุรกิจเครือข่ายที่เรากำลังทำกันเนี่ยนะครับธุรกิจอิสระที่เราพูดถึงเมื่อครู่ผมพูดคำว่า independent distributor ถ้าแปลความหมายทางภาษาอังกฤษนี้เนี่ยในธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงเราก็พูดถึงผู้จำหน่ายอิสระ แต่ขณะนี้เลยผมอยากให้ตั้งนิยามแล้วก็ตั้งคำจำกัดความในการเป็นผู้จำหน่ายอิสระใหม่เพราะว่า ถ้าทำธุรกิจแล้วไม่สามารถไปทำ face to face ไม่สามารถเดินไปที่นู่นที่นี่ได้สร้างเครือข่ายได้เหมือนเมื่อก่อนในขณะนี้บ้านใครบ้านมันท่านต้องใช้บ้านเป็นร้านค้าครับท่านต้องเอาบ้านเป็นศูนย์กลางแล้วพอเป็นบ้านศูนย์กลางแล้วเนี่ยท่านต้องปรับตัวความเป็นตัวตนของท่านไม่ได้เป็นผู้อิสระที่จะไปเดินขายของอย่างเดียวแล้วครับท่านต้องทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจงั้นคำว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยผมให้ความหมายและคำจำกัดความเมื่อครู่ว่าคำว่า independent owner ก็คือว่าการเป็นเจ้าของโดยอิสระแท้จริงนั่นหมายความว่าวันนี้โดยระบบถ้าระบบบริษัทสามารถส่งเสริมให้ท่านเนี่ยใช้ระบบบ้านของท่านเป็นเสมือนหนึ่งเป็นร้านค้าเป็นบริษัทของท่านท่านทำธุรกรรมเลยครับไม่ว่าจะชวนเอาของเข้ามาขายร่วมกับท่านหรือท่านจะเอาของไปส่งลูกค้าท่านจะใช้ทรัพยากรที่บ้านจากทำเลที่ตั้ง ชวนผู้คนมาเจอกันสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและคนมาหาเราและเราก็อาจจะมีวิธีการเชื่อมโยงการเจรจาพูดคุยกันกับคนที่เรามักคุ้น ในขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสังคมรอบบ้านท่านเนี่ยเขาอยากรู้จักท่านเพียงแต่ว่า เขาต้องคิดก่อนว่าเขาอยากรู้จักเราเนี่ย เรามีอะไรที่คิดว่าเขาควรจะรู้จักเราไหมผมให้แนวทาง3เรื่องครับ ว่าในเรื่องของ การมีสุขภาพดีถ้าวันนี้ท่านสามารถสร้างคุณค่าที่หยิบยื่นไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ มีอะไรที่ให้เขาไม่ต้องไปคิดเรื่องกำไรเลยครับถ้าพูดถึงสุขภาพถ้าส่งเสริมนะครับมีอะไรที่ช่วยได้การเป็นอยู่ที่ช่วยได้ให้ก่อนแล้วครับเมื่อท่านให้ไปสร้างความไว้วางใจแล้วหรือว่ามีผู้คนยอมรับท่านแล้วท่านมีพวกมีพ้องท่านค่อยๆแนะนำให้โอกาส แล้วให้โอกาสในสิ่งที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์เป็นคุณแล้วมีคุณค่าที่เขาได้จับต้องได้และเห็นถึงความเป็นไปได้สิ่งเหล่านี้นะครับที่ท่านจะสามารถสร้างลูกค้าสร้างเครือข่ายใหม่ๆ แล้วท่านก็จะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะท่านสามารถสร้างทรัพยากรจากในบ้านท่านใช้สิ่งที่ท่านมีในขณะที่ท่านอาจจะมีบางเรื่องไม่มีบางเรื่องแน่นอนครับใช้ของบริษัทถ้าบริษัทมีทรัพยากรที่ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นระบบเมื่อครู่ผมพูดแล้วว่าวันนี้หลายธุรกิจที่ทำธุรกิจที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเติบโตมากนะครับอย่างซูมเนี่ยมูลค่าหุ้นขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็บริษัท Microsoft ในขณะที่หุ้นหลายๆบริษัทตกเนี่ยอย่างบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยแทบจะไม่ตกเลยนะครับเรียกว่าตกมาเล็กน้อย แต่ดูเหมือนรายได้บางเรื่องจะเพิ่มขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมันมาชดเชยซึ่งเราจะเห็นเลยว่าธุรกิจเปลี่ยนไปเพราะมีการวางแผนแล้วก็พึ่งพาสิ่งที่เป็นความต้องการและความจำเป็นของสังคมในยุคนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าบริษัทที่ทำเรื่องอย่างนี้เนี่ยจะอยู่ได้ในสังคม ขออนุญาตอธิบายนิดนึงว่าวันนี้จอยคอยเราเนี่ยเรามีอะไรครับ วันนี้จอยคอยของเราเนี่ยการที่บริษัททำ5เรื่องเราพูดมาตั้งแต่เริ่มต้นว่าเรากำลังทำเรื่องของการทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใช้ระบบโดยบริษัทจะสนับสนุนส่งเสริม งั้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าระบบเครื่องมือวิธีการองค์ความรู้ รูปแบบต่างๆกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยเรามีให้งั้นสิ่งที่เรากำลังทำนี่คือการหยิบยื่นสิ่งที่เป็นการช่วยเสริมแล้วก็สนับสนุนเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถทำงานได้โดยที่มีต้นทุนต่ำแล้วก็ ข้อที่2ก็คือเมื่อเข้ามาแล้วถ้าท่านไม่รู้ขณะนี้เลยเนี่ยผมเองได้กระจายงานแล้วก็ ให้หลายๆคนในบริษัทที่เป็นสตาฟเนี่ยให้มีหลักสูตรอบรมสอนไม่ว่าจะเป็นการสร้างเว็บเรื่องของการ ดูแลหลังบ้านนะครับให้องค์ความรู้ท่านอยากรู้อะไรนอกจากรายการนี้เราก็ยังมีตารางจากนี้ไปอาจจะเปิดห้องเรียนออนไลน์ท่านมาลงทะเบียนเรียนถ้าเป็นสมาชิกของเราลงทะเบียนเรียนเราก็จะเปิดให้เรียนในขณะนี้เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เปิด iMart แล้วก็มีการสอนนะครับสอนให้รู้จักการทำ เพจของตัวเองการให้บริการหลังบ้านกับลูกค้าการดูแลเรื่องของการสั่งสินค้าอยากได้อะไรเราเสิร์ฟถึงที่นะครับและเราเองก็จะพยายามดูซิว่าท่านต้องการอะไรเราก็หาเข้ามาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้ามาแล้วนอกจากสิ่งแล้วท่านจะมีประสบการณ์ในสิ่งที่ท่านไม่มีเพราะเราจะสอน ประสบการณ์ที่นำไปสู่ท่านจะได้ไอเดียใหม่ๆเป็นนวัตกรรมซึ่งวันนี้จอยคอยเราก็มีนวัตกรรมอย่างคราวที่แล้วผมพูดไปแล้วว่า ในอีกสักเดือน2เดือนเนี่ยผมเองก็อาจจะเสิร์ฟเรื่องของแชทบอทไปก่อนและแชทบอทเนี่ยมันจะกึ่ง AI ต่อไปท่านไม่รู้อะไรท่านถามจากระบบระบบจะตอบอัตโนมัติแล้วค่อยๆสกรีนแล้วค่อยๆที่จะทำการตรวจสอบแล้วค่อยๆสามารถชี้ถึงความเป็นตัวตนของท่านได้เพื่อชี้นำท่านว่าถ้าเรื่องนี้ควรจะให้คำปรึกษาว่าท่านต้องเดินยังไงถึงท่านจะสำเร็จเราก็จะเอาโมเดลเอารูปแบบคนสำเร็จเนี่ยมาส่งต่อท่านว่าเขาทำกันยังไง สิ่งเหล่านี้ครับก็คือการ แมทชิ่งกันเอาสิ่งที่คนที่ไม่รู้กับคนที่รู้มาเติมเต็มซึ่งกันและกันโดยใช้ตัวกลางจากเทคโนโลยีที่เราสร้างที่เราใช้คำว่า JCAI ของเราเนี่ยนะครับ เรากำลังสร้างระบบที่ทำให้ทุกคนเนี่ยใช้ระบบไปด้วยกันเพราะฉะนั้นท่านจะได้นวัตกรรม ในสิ่งที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ เรื่องที่4ที่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับที่ผมพูดไปแล้วว่าอาจจะใช้เวลาอีก2เดือน วันนี้ฟังดูตัวเลขแล้วก็ดีใจขึ้นนะครับเห็นว่ามี50กว่าคนนะครับจากเมื่อวานโดดไปร้อยต้นๆก็ตกใจแต่วันก่อนก็ตัวเลขก็ดีขึ้นนะครับวันนี้ถ้า50กว่าผมเชื่อว่าหลังจากลงไปเหลือศูนย์ถ้าเราช่วยกันแล้วลงไปเหลือศูนย์ แล้วลงไปเหลือศูนย์จากศูนย์ไปเรื่อยๆสัก15วันผมว่าเราจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ซึ่งเราตอบไม่ได้มันจะลงเหลือศูนย์มาแต่ถ้าดูจากแนวโน้มเนี่ยผมเชื่อว่ามิถุนาเนี่ยก็น่าจะคลี่คลายและเราก็สามารถจะกลับมาใช้ชีวิตอะไรได้ปกติในขณะนี้เลยถ้าท่านไม่ได้เตรียมความพร้อม ในช่วงที่เรากำลังกักตัวเนี่ยสมมติหนึ่งเราปิดเทอมแล้วกันนึกถึงตอนสมัยเราเรียนแล้วเราได้ปิดเทอมเราจะดีใจมากเราได้อยู่บ้านวันนี้ก็คิดซะว่าเราปิดเทอมภาคเรียนแต่เปิดเรียนมาเนี่ยเราต้องเก่งเราต้องพร้อมที่เราจะสามารถไปทำข้อสอบได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ท่านเตรียมความพร้อม เปิดมาเนี่ยท่านเก่งขึ้นกว่าเดิม ท่านมีความรู้มากกว่าเดิมแล้วท่านจะมีความสุขหลังจากสถานการณ์นี้อันนี้ก็ภาวนาแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ได้เดินตามแนวนี้สามารถสำเร็จได้ทุกคนนะครับเรื่องสุดท้ายเลยครับวันนี้ผมพยายามคิดเสมอว่าจะต่อยอดความสำเร็จอย่างมั่นคงยั่งยืนอย่างไรงั้นท่านสบายใจเลยครับว่าจอยคอยเนี่ยไม่ได้ทิ้งเราไม่ทิ้งกันแน่นอนวันนี้ผมเองเนี่ยพัฒนาหลังบ้านเต็มที่เลยแล้วก็ทำทุกเรื่องที่จะส่งเสริมสนับสนุนท่านเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถมีอาชีพอย่างมั่นคงเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านได้ฟังท่านเลขาเมื่อครู่พูดไปแล้วนะครับว่า จริงๆถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดเนี่ย เราจะมีเรื่องของการสอบ เราจะมีการทดสอบเพื่อให้ยกระดับมาตรฐาน แล้วก็จะทำให้ท่านมีองค์ความรู้อยู่แล้ว และเป็นกรอบของมาตรฐานที่ทั่วโลกเขาใช้กันนั่นหมายความว่าอาชีพนี้ต่อไปจะมีมาตรฐานและก็มีความมั่นคงนะครับเรื่องหนึ่งที่เป็นความมั่นคงที่เราหยิบยื่นให้ก็คือเรื่องประกันที่เราพูดไปแล้วว่าวันนี้ผู้บริโภคของเราเนี่ยถ้าใครมาเป็นผู้บริโภคต่อเนื่อง 12 เดือนนะครับแล้วเราก็จะให้กรมธรรม์1ปีกรมธรรม์นี้เนี่ยผมเชื่อมั่นได้ว่าสิทธิประโยชน์นะครับ ไม่แพ้หรือไม่น้อยหน้ากับประกัน สังคมนะครับงั้นเปรียบเสมือนว่าวันนี้ถ้าท่านทำธุรกิจจอยคอยบริโภคต่อเนื่อง12 เดือนเนี่ยโอ้ท่านจะ happy แน่นอนเพราะเราก็จะมีประกันให้ท่านทุกปีไปเรื่อยๆไม่ต่างอะไรกันท่านมีสวัสดิการแห่งสังคมเสมือนหนึ่งท่านเป็นพนักงานประจำเลยแล้วผมพยายามคิดเสมอว่าอะไรที่มันจะเป็นกองทุน pension fund ได้นะครับพยายามจะล้อและเทียบเคียงให้ได้ว่าเราเนี่ยจะทำเสมือนหนึ่งว่าใครมาเป็นผู้บริโภคแล้วก็สามารถเป็น ผู้จำหน่ายอิสระที่เหมือนเป็นเจ้าของ นะครับแล้วก็ทำตัวให้เหมือนเป็นสตาฟมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบชัดเจนว่าต้องทำอะไรแล้วทำตามกรอบที่ผมกำหนดตามเงื่อนไขทำต่อเนื่องเนี่ยนะครับในที่สุดสวัสดิการนั้นจะกลับไปหาท่าน อันนี้ผมคิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแนวทาง อย่างขณะนี้เลยเนี่ยนะครับ เมื่อ รายได้ที่เราเคยแบ่ง ในกรอบของคนที่ ได้ PPI แล้วเราเคยสัญญาว่าเมื่อหลุดกรอบจาก PPI แล้วท่านจะได้ PI ก่อนหน้านี้ย้อนไป 3-4 ปีแล้วเนี่ยคนที่ทำ PPI เนี่ยนะครับ เราก็มีกรอบไว้ชัดเจนว่าเราเอาเงินเนี่ยนะครับของกองทุนจากแผนทวินเนี่ยมาแบ่งให้เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งมาเรื่อยเนื่องจากคนมันเยอะ ในขณะนี้เนี่ยเมื่อ2 เดือน 3 เดือนที่แล้วเนี่ย คนที่หลุดจากกรอบ เรียกว่าประมาณสักร่วม 20,000 คนเนี่ยหมดไปแล้วเราก็จ่ายมาเดือนละ100 200มาเรื่อยนะครับจนกระทั่งผ่านไป4ปีเนี่ยที่เรามีสัญญาว่าเราจ่ายคืนให้ 4,200 แสดงว่าเขามาลงทุนกับเราเขาไม่ได้เสียอะไรไปเลยเขาได้เงินครบกลับไปทุกคนต่อโค้ช 4,200 บาท และวันนี้เนี่ยพอกลุ่มนี้หมดเราก็มาจ่าย3เดือนตามที่ให้สัญญาและเราตอนนี้เราเข้ากรอบที่เป็นปกติแล้วเราก็จะตีกรอบผมก็จะวางแผนว่าคนที่ออกจาก PI เนี่ย นะครับเอาเงิน 5% มาแบ่งไอ้ 5% จะเก็บเป็น pension fund สำหรับคนที่ซื้อ 12 เดือน นี่เรากำลังวางแผนจากนี้ไปเก็บไปเรื่อยจากนี้ไปนั้นท่านที่บริโภคใน MI อย่างต่อเนื่อง ท่านจะได้มีกองทุนใหม่เป็น pension fund นอกเหนือจากประกันนะครับอันนี้ก็ให้สัญญาเลยว่าน่าจะเป็นแนวนี้ แล้วหลายคนเนี่ยตกใจนะครับมาถามผมว่าโอ้เนี่ยโชคดีเหลือเกินคิดว่าหลุดจาก PPI ไปเดือนนี้แล้วจะไม่ได้เงินแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มคนออกไปเนี่ยน้อยก็เลยได้คนหนึ่งประมาณ 2-3 พันนะครับรวมๆ 3,000 2,900 บาทตกใจว่าเอ๊ะเงินมาจากไหนอันนี้ก็โอนให้ตามเงื่อนไขสัญญาก็ไม่ตกใจอันนี้คือสิ่งที่จอยคอยอยากให้แล้วก็หยิบยื่นตามสัญญานะครับแต่จากนี้ไปมีกรอบอะไรอีกที่วางแผนและจะส่งเสริมเพื่อทุกคนเนี่ย มีรายได้อย่างมั่นคงตามกรอบแนวทางที่เรากำหนดว่าเอ๊ะผู้บริโภคคุณทำยังไงถ้าท่านมาพัฒนาเป็นนักขายจะทำยังไงแล้วทุกอาชีพที่เข้ามาจะมีความยั่งยืนอย่างไรหน้าที่ที่ผมจะพยายามทำแล้วก็คิดให้ท่านเนี่ยคือแนวทางที่ทำให้ทุกคนมั่นคงครับอันนี้สบายใจได้ว่า ผมใช้เรียกว่า สรรพกำลังนะครับทั้งภูมิปัญญาทั้งความสามารถแล้วก็เวลาที่มีเนี่ยทุ่มเทให้ทุกท่านงั้นท่านสบายใจได้นะครับ เอาละครับ ก็วันนี้ก็เวลาพอสมควรนะครับจากที่เรามีกรอบเวลาเราคุยกันเนี่ยนะครับ ทุกๆครั้งเนี่ยก็ประมาณ1ชั่วโมงที่เราจะมาเจอกันจำชื่ออะไร ในรายการเนี่ยครับ ในกรอบข้างบนที่เขียนชื่ออยู่แล้วครับ The Matrix นะครับ The Matrix ความหมาย ความสำเร็จหรือเรื่องที่ทำให้ท่านสำเร็จหรืออะไรที่เป็นจุดที่ท่านสามารถเอาไปใช้แล้วสำเร็จได้ จุดกำเนิดบ่อเกิด แห่งเรื่องต่างๆที่นำไปสู่ปัจจัยทำให้ท่านสำเร็จจะมีอะไรบ้างเนี่ยท่านก็ติดตามผมนะครับเราก็จะพยายามผ่านนะครับดูเรื่องว่า สัปดาห์นี้เราจะพูดเรื่องอะไรสัปดาห์หน้าเราจะพูดเรื่องอะไรสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นจากนี้ไปตอนเวลาที่ท่านยังอยู่กับบ้านไม่ให้เหงานะครับเราก็จะมาเจอกันอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายไปย้ำพันเลยนะครับ วันนี้นะครับใครที่ลงทะเบียนมาสำหรับทำโปร เหมือนเดิมนะครับโปรโมชั่นที่ทำ JC Matrix หลายคนเนี่ยครับอยู่ในโครงการ JC Matrix นะครับก็คงเริ่มคิดถึงกันละเพราะเราไม่ได้เจอหน้ากันมาหลายเดือนแล้วนะครับน่าจะสัก 2-3 เดือนละ หลายคนก็บอกเอ๊ะแล้วเราจะไม่เจอกันเลยหรือ เดือนนี้เราเจอกันครับเดี๋ยวเราจะกำหนดวันนะครับขณะนี้เนี่ยเรากำลังให้ลงทะเบียนท่านต้องเข้ามาในกลุ่มไลน์ผมอยากสื่อสารนิดนึงเมื่อท่านเข้ามาในกลุ่มไลน์แต่ละเดือนของการทำโปรโมชั่นท่านที่ได้เดือนกุมภาและมีนาแล้วเนี่ยท่านอยู่ในกลุ่มนั้นๆถ้าท่านทำมา2เดือนท่านก็อยู่2กลุ่ม แล้ววันที่เราจะจัดประชุมเนี่ยเราประกาศล่วงหน้าพอท่านไปประชุมท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมวันนั้นทำเหมือนประชุมเหมือนเดิมแต่งตัวหล่อผมเผ้าหวีหน้าเสื้อผ้าหน้าผมดูดีเหมือนมาประชุมเหมือนเดิมนะครับ จัดมุมสวยๆแสงสวยๆนะครับตั้งกล้องดีๆนะครับแล้วก็หามุมสวยจะอยู่ห้องไหนไม่เป็นไรขอให้มีแสงสว่างเห็นหน้าชัดเจนเพราะว่าห้องเรียนเนี่ยผมจะเห็นหน้าทุกคนและเราจะถามไปด้วยว่าท่านฟังแล้วท่านไม่เข้าใจอะไรท่านสามารถสื่อสารกับผมได้ตรงไปตรงมาเหมือนเดิมเราจะพูดคุยกันเพราะฉะนั้นท่านสามารถ เข้ามาห้องเรียนเหมือนเดิม เมื่อเรียนแต่ละวันจบตอนเย็นยังจับรางวัลเหมือนเดิมและการจับรางวัลเนี่ยรอบนี้รางวัลที่เราให้กันเนี่ย นะครับเราก็จะมาจับรางวัลกัน รางวัลที่เราจะให้ก็ให้เหมือนเดิมตามประกาศที่ให้ไป แต่ที่แน่ๆนะครับ รางวัลท่องเที่ยวสำหรับโปรโมชั่นที่เราเคยพูดไปแล้วว่าทริปนี้ที่เราบอกว่าเริ่มตั้งแต่มีนามาเนี่ยที่เราจะไปเที่ยวฝรั่งเศสกันเนี่ย ก็เรายังไม่เที่ยววันนี้แต่ผมจะประเมินสถานการณ์นะครับถ้าฝรั่งเศสถึงสิ้นปี ซึ่งโปรโมชั่นเราเนี่ยทำไป6เดือน นะครับไล่ไปถึงสิ้นปีเราจะไปเที่ยวกันแต่ถ้าสิ้นปีสถานการณ์ยังไม่จบแล้วไม่ปลอดภัยเราก็จะย้ายประเทศไปเที่ยวที่อื่นเพื่อให้ท่านปลอดภัยนะครับที่มันเทียบเคียงกันได้แต่ถ้ากระนั้นเลยทั่วโลกยังไม่ปลอดภัยก็จะแปลงทุก รายรับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายเนี่ยกลับมาเป็นรายรับเป็นเงินให้ท่านเอาไปใช้แทนแต่ถ้าใครต้องการใช้เงินสดด่วนขอแสดงสิทธิ์ว่าได้โปรโมชั่นแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีเราก็มีกรอบอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่จะบอกให้ทุกท่านได้ทราบว่าวันนี้จอยคอยก็ ใช้นโยบายเรื่องการอัดฉีดเม็ดเงินจากที่เราได้เนี่ยเราเหลือเนี่ยเราก็ดันให้เราไม่ได้หวังกำไรแต่หวังให้ทุกคนไปได้และก็อยู่ได้นี่ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจและก็หวังว่าในภาวะอย่างนี้เนี่ย ขอให้ทุกคนก็สามารถรักษาตัวรอดปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้นะครับ ถ้าท่านผ่านบททดสอบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะสำเร็จแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเดิมและนี่คือวิกฤตครับที่ทดสอบกับเราพวกเราทุกคนหวังว่าทุกท่านจะผ่านได้ดีแล้วก็เป็นคนที่มีภูมิที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถแข็งแรงขึ้น มีโอกาสใหม่ๆในชีวิตใหม่ๆหลังจากนี้ครับสำหรับวันนี้ครับลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันในครั้งหน้าในสัปดาห์หน้าครับซึ่งเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคาดว่าประมาณก็คงจะวันเดิมๆแล้วพบกันนะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ